โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลเดเบโพคาวนัดชิงชนะเลิศนะครับไปเล่นกันที่สนามกลางนะครับที่กรุงเบอร์ลินครับอาร์เบไลป์ซิกเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอันดับสองเจอกับอันดับสี่จากบุนเดสลีกานะครับไลป์ซิกเนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนมาได้ สองหนึ่ง ต้องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับสภาพทีมเนี่ยจะไม่มีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับต้องลุ้นในการเช็คฟิตเลยครับที่เหลือตัวหลักเนี่ยแนวรับดาโยอุปาเมกาโนนะครับตัวหลักๆตรงกลางมาเซลซาบิเซอร์พวกควินคัมเพลนะครับแนวรุกเอมิลฟอสเบิร์กดานิเอลโอโมอเล็กซานเดอร์โซลอสนะครับแถมมีตัวเก่าอย่างยูซุฟโพเซนเป็นตัวสอดแทรกฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาเนี่ยถล่มโฮสไตน์คิวมา ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับไม่มีอักเซลวิสเซลแน่ๆครับในรายของเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ต้องลุ้นนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดที่เจอกันในเกมลีกเนี่ยนั่งเชียร์เพื่ออัฒจันทร์ครับต้องดูว่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้หรือไม่ที่เหลือโทมัสเดลานี่นะครับเอมเรชานแนวรุกอย่างมาโก้รอยเจดอนซานโชเจวานี่เรน่านะครับถ้าฮาแลนด์ลงไม่ได้ก็จะเป็นตอกองอาซาครับลงเล่นเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับในเกมบุนเดสลีกาครับดอร์ทมุนด์เอาชนะ สามสอง นะครับเท่ากับว่าฤดูกาลนี้เจอกันเย่าเยือนดอร์ทมุนด์เอาชนะทั้งสองเกมด้วยสกอร์ สามหนึ่ง และ สามสอง นะครับแล้วได้ยิ่งพลิก head to head ดูเจ็ดนัดหลังสุดดอร์ทมุนด์ไม่เคยแพ้อาร์เบไลป์ซิกเลยนะครับ ไลป์ซิกยังไม่เคยเป็นแชมป์รายการนี้ครับในขณะที่ดอร์ทมุนด์เป็นอดีตแชมป์รายการนี้สี่สมัยก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับคือผมดูเกมไลป์ซิกกับดอร์ทมุนด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอาเอาจริงๆว่าเจอกันสองนัดในเกมลีกนี่ไลป์ซิกถ้าให้เป็นคะแนนนี้เล่นไม่เป็นรองดอร์ทมุนด์นะครับเพียงแต่ว่าเป็นจังหวะจบสกอร์เท่านั้นครับผมมองว่าเกมแบบนี้ยูเลียนนาเกลส์มันน่าจะทำการบ้านมาดีนะครับแล้วก็อยากจะส่งท้ายสวยๆกับอาร์เบไลป์ซิกผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะ ปลดล็อกแล้วก็แก้ตัวได้ครับยังชอบไปที่อาร์เบไลป์ซิกครับผมมองว่าแฮนดิแคปเสมอแบบนี้เชียร์ไลป์ซิกดีกว่าครับผมมองว่าไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีแน่ครับอยู่ที่ว่าจะน็อกดอร์ทมุนด์ได้ใน เก้าสิบ นาทีหรือเปล่าให้เชียร์อาร์เบไลป์ซิกเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้แล้วก็จะคว้าแชมป์เดเบโพคาวนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย